สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้พบกับครูรุ้งในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน สัปดาห์นี้ครูรุ้งจะมายกตัวอย่างความปลอดภัยให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ เด็กๆนะคะ จะต้องรู้จักกับสถานที่ที่อันตรายนะคะ แล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุของตนเองและก็ผู้อื่นให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับตัวอย่างที่หนึ่ง ความปลอดภัยในโรงเรียน คุณครูยกตัวอย่างการใช้บันไดนะคะ เด็กๆจะต้องไม่วิ่งขึ้นลงบันไดนะคะ จะต้องเดินขึ้นลงด้วยความระมัดระวัง ไม่วิ่งใกล้ผู้อื่นจนเกินไปค่ะ ตัวอย่างที่สอง การใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ในห้องเรียน ครูรุ้งจะยกตัวอย่างการใช้กรรไกร กรรไกรเป็นอุปกรณ์ของมีคมที่มีปลายแหลม เด็กๆจะใช้ก็ต่อเมื่อมีคุณครูอยู่ในห้องเท่านั้น เด็กๆไม่ควรใช้กรรไกรหรือของมีคมโดยลำพังเป็นอันขาดค่ะ ตัวอย่างต่อมาการป้องกันอัคคีภัย อย่างเช่น อันตรายจากไม้ขีดไฟ เตาไฟ และก็ปลั๊กไฟนะคะ จากไม้ขีดไฟก็คือจะไม่ให้เด็กๆไปหยิบจับโดยลำพังนะคะ เพราะเกิดว่าเราจุดขึ้นมาอาจทำให้ไฟไหม้ได้ค่ะ ส่วนปลั๊กไฟอาจจะทำให้ไฟช็อตเราได้นะคะ ตัวอย่างต่อมาความปลอดภัยในการเดินทางไปกลับโรงเรียนนะคะ ครูรุ้งจะยกตัวอย่างในการใช้ถนนนะคะ ห้ามวิ่งตัดหน้ารถเป็นอันขาด เวลาข้ามถนนจะต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลค่ะ ต่อมาเวลาที่เรานั่งรถยนต์กลับบ้านนะคะ เราควรที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งในการนั่งรถยนต์กลับบ้านค่ะ ตัวอย่างต่อมาความปลอดภัยภายในบ้านนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักระมัดระวังในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน อย่างเช่น พัดลม เตารีด กระทะไฟฟ้า แล้วก็เครื่องซักผ้านะคะ เด็กๆจะต้องไม่อยู่โดยลำพังนะคะ จะต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่เสมอนะคะ ความปลอดภัยนอกบ้านนะคะ การรู้จักป้องกันตนเองด้วยการใส่ผ้าปิดจมูกเพื่อป้องกันเชื้อโรคค่ะ เด็กๆจะต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาออกนอกบ้านค่ะ ตัวอย่างต่อมาการระมัดระวังเมื่อเล่นกับสัตว์นะคะ อย่างเช่น แมว สุนัขนะคะ เด็กๆจะไม่เล่นเมื่ออยู่ตามลำพังจะต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่เสมอค่ะ สำหรับการบ้านของสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ให้เด็กๆนะคะทำกิจกรรมลงในใบงาน พร้อมทั้งให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ เก็บภาพหรือวิดีโอนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณครู คุณครูรอชมอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ